ที่ประชุม เจ็ด เครือข่ายและตัวแทนองค์กรระดมแก้ปัญหาวิกฤตการเมืองก็เห็นว่าคอร์รัปชันและการขาดคุณธรรมเป็นต้นตอของปัญหาสังคมค่ะ ซ่อมสร้างสังคมไทยเป็นแนวคิดหลักที่ศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนใช้จัดระดมความเห็นเพื่อหาทางออกวิกฤตการเมืองโดยมีผู้ทรงคุณวุฒิและตัวแทนภาคการเมืองราชการและภาคสังคม สามสิบห้า หน่วยงานครอบคลุม เจ็ด เครือข่ายเข้าร่วมที่ประชุมได้หยิบยกเรื่องคุณธรรมและธรรมาภิบาลมาเป็นหัวข้อสนทนาซึ่งหลายคนชี้ว่าคุณธรรมเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการแก้ปัญหาสังคมระยะยาวโดยต้องทำให้เกิดการปฏิรูปคุณธรรมและปลูกฝังตั้งแต่ครอบครัวจนถึงสามารถแก้ปัญหาวิกฤตการเมืองได้โดยเฉพาะปัญหาคอร์รัปชัน
นี่เป็นทฤษฎีการศึกษาที่สำคัญ ซึ่งคนไทยไม่ได้ให้ความสำคัญมาก แล้วก็ไม่ได้สอนอะไรกันมากมาย ในเรื่อง socialization process ผมบอกว่านี่คือการกระบวนการหล่อหลอมทางสังคม ซึ่งมีเอเจนต์ในสังคมหลายตัว เอาละเราไม่อธิบายทฤษฎีเหล่านี้ แต่ว่านี่เป็นอันหนึ่งซึ่งจะต้องเอาเอามาใช้ จะใช้ในรูปแบบไหน เพราะว่ามันมี social agent หลายตัวตั้งแต่ครอบครัว ตั้งแต่กลุ่ม peer group ตั้งแต่กลุ่มทุติยภูมิสังคมต่างๆ เหล่านี้การศึกษาในระบบการศึกษานอกระบบการศึกษาต่างๆเหล่านี้รวมทั้งสื่อมวลชน มันเป็นกระบวนการหล่อหลอมที่สร้างทัศนคติสร้าง perception สร้าง attitude สร้าง belief สร้าง value ของคนขึ้นมา เราไม่ได้ทำกันอย่างเข้มแข็งในเรื่องเหล่านี้ ถึงเวลาจะต้องพูดจะต้องเอาเรื่องเหล่านี้ มาใช้เป็นกระบวนการหนึ่งในการที่จะฟื้นฟูสังคมไทยหลังวิกฤตคราวนี้แล้วหรือยัง
ทั้งนี้ผู้เข้าร่วมในงานนะคะยังมองว่าวาทกรรมความเกลียดชังหรือว่า hate speech เป็นสิ่งที่น่ากลัวเพราะว่าจะนำไปสู่ความรุนแรงและสร้างความแตกแยกมากขึ้นนายแพทย์พลเดชปิ่นประทีปประธานคณะทำงานเครือข่ายสมัชชาคุณธรรมแห่งชาติกล่าวว่าหลังจากนี้จะระดมความเห็นเพื่อไปจัดทำแผนฟื้นฟูคุณธรรมเชิงรุกที่มีการเตรียมพร้อมล่วงหน้าและขับเคลื่อนจริงหลังวิกฤตการณ์ทางการเมืองสงบลงภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ